นี่คือจอมยุทธเด้นี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยมื้อนี้มันเป็นทรงขี้คร้านแท้เนาะ นอนเซาเมื่อยซะก่อนจักคราว ในคลิปเขาเห็นแต่แต่เราออกกำลังกายเบื้องหลังนี่บ่อยากพากย์ โอ้ย สมาเมื่อยแท้เนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยนอนซะก่อนกุดกู โอ้ยจะแม่นเนาะ โอ้ยมื้อนี้คือเป็นทรงเมื่อยๆวะ นอนพักแม่งโลดอือเอาตามนี้ล่ะ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้เราต้อง อดทนเราต้องอดทน โอ้ยเอาอีกก่อนจักหน่อยก่อนนะอีกจักห้าเทื่อเอาลองเบิ่งเอาหนึ่ง โอ้ย สอง โอ้ย สาม สี่ ห้า โอ้ยกูว่าเมื่อยแท้เนาะมื้อนี้นะโอ้ยห่ามเอ้ยโอ้ยมื้อนี้คือเมื่อยคักเมื่อยแหน่แท้วะ โอ้ย บ่อยากพากย์เลยวะโอ้ยผู้ใดมาเห็นก็ว่าแต่งามแต่งามบ่ได้แท้เบื้องหลังนี่นอนเมบบ่ว่าอิหยัง เอาอีกจักหน่อยจักหน่อยอึบเอาอีกหนึ่ง อีกจักสอง อีกจักสาม โอ้ยโอ้ยเมื่อย เมื่อยโอ้ยกูเล่นกับอันเบาะนี่ล่ะเออเอาเอายกเบาะเล่นด้วยนะกูนี่โอ้เอาเอาเอาจั่งใดดีเฮา เอากวนกวนบ่เล่นกวนเพิ่นว่าเล่นกวนมันสิบ่มันสิ เล่นไปเอาลองมึง อือหนึ่งวันนี้ขากูเป็นน้ำหนักวะ กูบ่ไหวเว้ยขออีกทีหนึ่ง สอง สามโอ้ย สี่ การใส่เนี่ยหนึ่งโอ้ขาขนาดแต่ว่าสอง สาม สี่โอ้ยบ่ไหวกูบ่ไหว คือมาเมื่อยแท้ว่ามื้อนี้วะโอ้ยบ่ได้บ่ได้ เอฟ ซี ติดตามหลายต้องฟ้าวเฮ็ดอีกจักเทื่อละติโอ้ไว้กูไถนี่ละกัน บ่ไหวเอาไถเอาเอาขาแบบไถเลยสอง สามโอ้ยกู อีกทีหนึ่งสี่ อีกทีหนึ่งได้บ่ ห้ากูต้องให้ได้สิบเทื่อสิบเทื่อไป